ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวปืนฉีดน้ำไร้สาย Pumpkin INF ห้าสิบ ดับเบิลยู จี นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาตัวกล่องนะครับที่ใส่อุปกรณ์ที่เห็นมันเปื้อนๆนี่คือโต๊ะมันเลอะนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นภาพตอนที่มันแกะออกจากกล่องใหม่ๆให้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นกล่องใส่อุปกรณ์นะครับ ลายก็สวยเลยแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีคำว่า Pumpkin มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเจ้าเครื่องปืนฉีดน้ำตัวนี้ไว้ใต้คลิปนี้ใน description แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในกล่องนะ อันนี้ผมก็แอบแกะออกมาดูแล้วเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพตอนที่ยังอ่าแกะใหม่ๆออกมาให้ดูนะครับ อ่าก็อุปกรณ์เลยนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นหัวต่อนะครับ อันนี้เป็นหัวต่อให้มันอ่าให้ตัวปากกระบอกเนี่ยมันยาวขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวกรองนะครับ กรองน้ำจากในถังนะ คือปั๊มเนี่ยมันเป็นปั๊มแบบอ่าปืนฉีดน้ำไฟฟ้าเราก็ใส่แบต แล้วก็เอาสายพวกนี้นะครับไปห้อยลงถัง แล้วเราก็ดูดน้ำขึ้นมาฉีดน้ำได้เลย คือเอาไปเล่นสงกรานต์เนี่ยผมบอกเลยว่าขี้โกงมากนะครับ ปืนตัวนี้นี่คือจุ่มใส่ถังน้ำคุณมีแบตพอคุณก็ฉีดเล่นเลยนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นอ่าอะแดปเตอร์เป็นตัวชาร์จนะครับ เป็นที่ชาร์จนะ แล้วก็จะเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นที่ใส่ข้างหน้านะครับ ดักข้างหน้าตัวนี้เหมือนจะใส่โฟมใส่น้ำยาอะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้นะครับตัวแบตเตอรี่ก็น้ำหนักก็หนักพอสมควรนะ อันนี้ก็เหลือมาประมาณสามขีดนะครับ เหลือแบตมาสามขีดนะ อันนี้คือยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ยังไม่ได้ชาร์จเลย แล้วก็อ่ะเอาอันนี้ก่อนละกันนะครับ อันนี้เป็นหัวแบบงอแบบนี้ปรับได้นะครับ สมมุติว่าคุณจะไปฉีดในซอกที่อ่าตัวปากกระบอกปืนเนี่ยมันเข้าไม่ได้ คุณก็ต่อหัวยาวแบบอันนี้อันนึงนะครับ แล้วก็ต่อไปแบบนี้แล้วก็ไปต่อปืน ก็เอียงหัวเข้าไปได้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ อันนี้คืออุปกรณ์เนี่ยเขาให้มาเยอะซะเหลือเกินนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นหัวแบบเปลี่ยนได้นะครับ ก็เอาไปเสียบแล้วก็สามารถหมุนอ่าเปลี่ยนอุ้ยกล้องสั่นขออภัยครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวแบบนี้ได้นะ แล้วก็อันนี้ละกัน อันนี้นะครับเป็นอ่าหัวดูดน้ำอันนี้ก็จะเป็นแบบสายสั้นๆนะครับ เป็นสายยาง ก็ต่อจากตรงนี้เข้าไปอาจจะต่อใส่ขวดน้ำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต่อไปต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่าอันนี้เหมือนจะเป็นถังน้ำนะครับ ถังน้ำแบบพับเก็บได้นะ พลาสติกก็ไปครับไปพลาสติกนะ แล้วก็ยืดออกมาแบบนี้ได้นะครับ ก็เท่นะ อันนี้เท่คือประหยัดพื้นที่มาก แล้วก็พับเก็บไปเนี่ยมันก็จะหมุนให้แบบนี้อัตโนมัติเลย สวยเลยนะครับ อันนี้สวยเลยผมชอบนะอันนี้ อ่า แล้วก็ เอาไว้นี่ก่อนละกันนะครับ สายยางยาว ห้า เมตรเลยนะครับ คือจะยาวไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สายยางก็เป็นยางแบบนุ่มนิ่มนะครับ อันนี้ก็ถ้าแผ่ออกมาแล้วก็จะไม่งอแบบเป็นรูปที่ขดไว้นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ อ่ะ เอาไว้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ตัวปืนนะครับ โอ้ยหนักซะเหลือเกินนะ โอเค ตัวปืนนะ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่า โอ้โห เหลืองแป่นๆเลยนะครับ ตัวปืนสวยเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาแบตมาก่อน อันนี้แบตนะครับ แบต แล้วก็วิธีใส่นะครับ ให้เอาด้านที่มันตัวแบตนะ ด้านที่มันไม่มีไอ อันนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ตัวปืนแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปแรงๆนิดนึงนะ คือ ผมเนี่ยต้องให้พ่อเอาไปดันให้เลย เพราะว่ามันเป็นของใหม่นะครับ มันมันดันเข้ายากนะ ก็ต้องเป็นแรงผู้ใหญ่ดันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ อ่า ให้เรากดเข้าไปก่อน อ่ะ กดเข้าไปได้ยัง ยังไม่ได้ก็ อ่ะ น่าจะได้แล้วแหละนะครับ ยังไม่ได้อ่ะ กดเข้าไปอีก เอายังไงครับเนี่ย ยังไง อ๋อ ได้แล้วนะครับ ผิดด้าน อ่า ปั๊มก็ดูเสียงแรงเลยนะครับ ดูแรงเลย ก็เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่าว่าปั๊มไอ้เนี่ยมันยิงแรงขนาดไหน อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลย
ดูเราไปถ่ายใกล้ ซูมมาเส้นใยยิงทะลุหมดเลย แค่ห้าสิบบาทซึ่งตัวเนี้ยมันก็เพียงพอกับการล้างแอร์ของเราแล้ว แล้วก็การใช้งานทั่วไปแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยคิดว่า ครอบคลุมแล้วครอบคลุมแล้วแต่ยี่ห้ออื่นเราไม่รู้ว่าดีกว่านี้ไหมแต่ว่าเท่าที่เราใช้เนี่ยอันนี้โอเคแล้วประทับใจแล้ว เราไม่รู้ว่ารุ่นอื่นจะดีกว่านี้ไหมไม่รู้ แต่ถ้าถามว่าในมุมที่เราใช้เนี่ยเราโอเคเราประทับใจแล้วมันเพียงพอแล้วกับความต้องการของเรา